อะไรอ้วน
เอาทำความรู้สึกหน่อยดิว่าเป็นไงบ้างตอนมา
ปวดหัวชิบหาย ทำไม่ไหวอะไรล่ะเจ๊เจ๊ต้องมาลองนะลองมานั่งที่เขา
กล้องไม่ขาวเลย
อ้วนเลิกขายแล้วมา
กล้องไม่ฟุ้งฟิ้ง
น้ำเปล่าขวดนึงจ้า
กล้องไม่ฟุ้งฟิ้งเลย
น้ำเปล่าจ้า ให้แล้วจ้ามันไม่พอจ้ะ ไหนวะแก้วที่มีหรอ อ่ะนี่ไอ้วันก่อน
กี่คนว่าแปดคนใช่ไหม
รับสิหนู แก้วหลอดมา เหงา เหงา เหงาจริงๆเลย
หิวว่าอ้วนหิวว่า
นิดหน่อย
เดี๋ยวมันจะคนแรกอ่ะเดี๋ยว ไอ้คำมันเนี่ยกูเห็นคนแรกตลอดเลย
กินน้ำรองท้องไปก่อนแล้วกัน
แล้วก็ไปพักผ่อน
เออ
อ้วนนอนกี่โมงวะ
อ้วนนอนกี่โมง อ้วนนอนสี่ห้าทุ่ม
ใครอ่ะ
โทรศัพท์ไม่มีเล่น
ฮะ
แล้วเลยนอนเร็วหน่อย
พี่อยากไปตื้อตื้อตื้อ
ไปตื้อที่ไหนเจ๊
มีเงินเหรอ
ก็อยาก
ทำไมอ่ะอุ้ยอย่าเลยแพง
ก็อยากอยู่นะ
พูดเลยไปซื้อที่กรุงเทพพอ จริง
ก็อยากอยู่นะ
แต่ว่ายังไม่ได้แบ่งเลยอ่ะ ให้อ้วนแบ่งปลาดุกหน่อยเด็ก
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยมี
เบาๆหน่อยอืมอร่อยมากกินทีเหมือนได้ขึ้นสวรรค์
ถึงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่หาแม่
ขอน่องด้วย
จริงเหรอ
เนี่ย
เอาฝั่งนั้นไม่กินส้มตำกันเหรอ เผ็ดมากอ่ะ
แชมป์มาก
เอมี่บรรยากาศไงบรรยากาศ
กินส้มตำอ่ะ
อร่อยมาก
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกลอยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอ ด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปนาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านายบอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไปก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้นและมือของฉันเวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ ปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปดูสิปลาดาวทะเลปูแมงมุมกอที่กันและปังหาหมึกกระดองลอยมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดำผุดและดำว่ายจะเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่ อาจารย์ดาดาดา อาจารย์ดาดาดา อาจารย์ดาดาชาชาชาดาดา ดาดา ชาชาชาดา ชาชาชาดาชาชาดา
ทำอะไรไว้อ้วน
ถึงแล้วถึงแล้วค่ะมาถ่ายตลอดเลยใช่ไหม
แล้วครับผม
ไอ้ขาดไหนนะ
เฮ้ยเราอ้วน
ไม่แข็งเหรอ เฮ้ยน้ำกวางมิวมิวเอาน้ำในตรงนั้นให้หน่อยในรถนะ
เออกูน่าจะเอามาคันนึง
แล้วเราเรามาแค่นี้ใช่ไหมแต่เราไม่เรามีขี่ไปอีกไหม น่าจะใส่ขายาวมาเนาะ
不是你们都不带钱的。
อุ้ยอยากเล่นน้ำ
ไปนะ
อยากไปดำปะการังแล้วอะตอนนั้น
เออ
ไปดู
อุ้ยดำท้าแดดเลยอ่ะ
เดินชายหาด
ไม่เดินไม่เดิน
เพิ่งมาใหม่
มาเที่ยวเกียรติอยู่ห้อง
ไม่เดินริมชายหาด
มันมีแบบเป็นวิวแบบเมื่อวาน
เฮ้ยแต่มันร้อนว่ะ
เท่าไหร่อ่ะถ้าเรานั่งนี่เท่าไหร่ นั่งไหม
ร้อยหมดแหละคนละร้อย
ก็นั่งแค่อันเดียวไง งบน้อย
ไปหาดไปหาด
แค่เนี้ย
พวกมันไม่เดินริมชายหาด
ไปไปไปเดินริมชายหาดก็ได้มา
อยากไปชมวิวอ่ะดีนะ
ไปไปเดินริมชายหาดก่อนไหม
ไม่ดำรอใส่เสื้อ
เราไปเราไปเดินหาดนี้ไปเดินหาดนี้
เดินหาดนี้ก่อนก็ได้
เดิน
รอด้วย
ลมลมทะเลแม่งเข็บแม่งแม่งเจ็บ
พาหมีมาแค่นี้ใช่ไหม
มันโมเดลลิ่งเนี่ยนะอ๋อ
ทำไมเหรอ
จะแต่งตัวสวยไปไหน
นี่
ไปด้วยเลย
อยากเล่นน้ำตอนนี้เลยได้ไหม
ไอ้ร้าน
น้ำมันใสอ่ะ
เออ เออ
แดดชัด
ขอนั่งเล่นดีกว่า
ๆบ้าน
กลับเถอะร้อน
ร้อนมากเลยอ่ะ
ป๊อก
มันต้องเดี๋ยวมาอะไรกินมา
ไม่เดิน
อ้วนไอ้อ้วนร้อนอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อออกก่อน
โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ เราพาขึ้นไปเลยครับ จุดชมวิวของเกาะล้านว่าจะสวยขนาดไหน ตามมาครับ
พูดด้วยดิ ไง
ความรู้สึกเป็นไงบ้างสำหรับทริปนี้
ขี้บ่อยขี้บ่อย
ยังไม่ได้พูดเรื่องลงท้องเลย
กินอะไรวะกินอะไร
โยเกิร์ตผสมปีโป้
ไหน
นี่ไง ต่อไปเนี่ยกินนมอีกอะ แต่
มันกินทั้งวันเลยนะเนี่ย
ทั้งวัน แล้ววันนี้อยู่ในห้องกินทั้งวันเลย
ใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว
โอ้หลายบาทแล้ว
อะไรหมดกี่บาทนะ
รู้สึกเป็นไงหรอโอ้โหที่นี่ร้อนมากเลยอะ
ว่ามึง
ร้อน แค่นั้นแหละ
ว่ามึงอ้วนมากกว่านะเว้ย
เออเนี่ยกินเก่งกับตายอยู่แล้วเนี่ย
แล้วจะลดไหม
เดี๋ยวค่อยลด
ค่อยมึงตอนไหน
ฮะ
ค่อยของมึงตอนไหน
อะไรวะ
ค่อยของมึงตอนไหน
ไม่รู้อ่ะ ปีใหม่ก็ได้มั้ง หลังปีใหม่ ดูก่อน อืมไปแล้วไอ้อ้วน มันอยากกิน เอา เอาเปล่า
งั้นสี่ทุ่มเจอกันสนามกีฬานะคะ
ไอ้อ้วนเอาเปล่า
ถึงนะ
อืม
อะไรวะ มึงโดนต่อยแน่นอนเลยนี่กูว่าแล้ว น่วมน่วม
กินแทนข้าวเที่ยง
เอ๊ะมาทริปนี้
อร่อย ไอ้อ้วน อร่อยเป็นไหมพี่โป้เนี่ย
มาทริปนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็ดี
แค่นั้น
อืม
จบ
จบ
โอเค อ่าที่นี่
ไม่มีใครกินกับอ้วนเลยเหรอ
ทริปนี้
ก็สนุก มาก
มีกับอะไรกินบ้างอ่ะ
สนุกสนุกยังไง
ก็แบบใช้เงินเยอะดีอ่ะเปลืองแบบ
เปลืองมาก
ก็มีตังค์อะนะ <laughs> เออเออ
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยถ่ายคู่กับหมูถ่ายคู่หมูด้วย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่ะ
แล้วแล้วแล้วทริปนี้ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบ
ผู้ชายฝรั่งล่ำดีชอบ
ชอบกุ้งเผากับปลาหมึก
ฝรั่งล่ำดีชอบ
ชอบกุ้งเผากับปลาหมึก
ว่าไง
มีอะไรมีมีอะไรอยากจะฝากถึงคนอื่นไหมหรือว่าจะโปรโมทตัวเองอะไรไหม
อ๋อก็ ก็วันนี้มาพักก่อนร้านรีแลกนะคะมากันทั้งหมดแปดคน ก็โอเคห้องพักก็โอเคนะอาหารเช้าก็โอเคโดยรวมก็ถือว่าดี โอเคไปละบาย นอนต่อ กูเล่นโซเชียลบ่อย
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาทริปนี้
รู้สึก มีความสุขแล้วก็คิดถึงคิดถึงเงินในกระเป๋ามาก
<laughs>
ตอนนี้คิดถึงมาก
คิดถึงมากเลย
มันหายไปไหน
มากกว่าคิดถึงแม่อีก
อ๋อ แล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
ประทับใจ
แม่ได้ดูวิดีโอนี้แม่
มีความสุขดีมีเพื่อนก็
แดกเก่ง
แดกเก่งมาก มีคนนึงแดกเก่งแล้วก็รู้นิสัยเพื่อนด้วย
เยอะแยะเลย
เจ๊แน่เลย
เยอะแยะเลย
โอเคมีมีอะไรจะฝากฝากถึงเอ่อคนอื่นหรือว่าจะโปรโมทอะไรหน่อยไหมครับ
จะโปรโมทเหรอ
มาเที่ยว
เกาะล้านรีแลกเหรอ
เกาะล้านใช่ไหม
กูโมทแล้วเกาะล้านรีแลก
ยังไงดีอะ
ก็เชิญชวนให้แบบมาเที่ยวเยอะ
มาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนะคะ ฝรั่งยังมาเที่ยวเลยอะฝรั่งหุ่นดีมาก
ฝรั่งเยอะกว่าคนไทย
ผู้หญิงชาย
ฝรั่งมาเยอะกว่าคนไทยอีก
โอเคแค่นี้
โอเค บายเป็นไงบ้างวะ ฮะ
ไอเหน่งแม่งดูมันคงจะเพียวมาก
รู้สึกรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกง่วงครับผม
เออแล้ว
พักผ่อนเดี๋ยวไปดำน้ำดูปลาการ์ตูน
แล้วทริปนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็หนุกครับหนุกหนุกครับ
แล้วชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
โอ้ยชอบชายหาดครับ
ชายหาด
ขาวทะเลสวย เอ้ยชายหาดขาวครับ
โอเคไม่แล้วอยากจะฝากอะไรถึงคนอื่นไหมหรือจะโปรโมทอะไรหรือเปล่า
ฝากถึงใครฝากถึงคนอื่นครับ ไม่มาพลาด มัวแต่นอนในห้องอ่ะพลาด บอกเลย
มันร้อนจะตาย
มึงไม่มึงอะพลาด
กูร้อน
บายไปยังไปยังบายบายบายกล้องอ่ะ
โชคดีครับ
บ้างครับสำหรับทริปนี้
ก็รู้สึกสนุกแต่บางครั้งมันก็น่าเบื่อแล้วก็รู้ได้ได้รู้สึกนิสัยใจคอของแต่ละคนอะไรอย่างเนี้ยครับ
แต่ละคนเป็นไงอ่ะอธิบายด้วย
เอ่อแต่ละคนก็สนุกแต่ละคนก็ขบขัน
แล้วแล้ว
นิสัยว่าใครรั่วที่สุด
เออ
เนี่ยเหรอ
แล้วชอบอะไรที่สุดในทริปนี้ครับ
เออก็ชอบเหรอชอบการถ่ายรูปชอบ
มันบอก
แล้วก็ขึ้นควนลงควนที่หักศอกครับ
ดีพูดถึงวัดดี้
ครัวคือแล้วครัวอะไรวะ
ควนภาษาใต้ก็คือเนินนะครับ อ๋อก็คือเนินเออใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่
แล้วชอบไหมชอบถนนหนทางที่นี่ไหม
มันบอกเด็กว่า
มันเป็นหักศอกเกินไปอะครับ ลงไปก็วูบเลย
เดินลงตามมา
ไอ้แชมป์แกดูอะไรวะแกทำอะไร
เอ็งเห็นตอนที่เราลงไปหาดป่ะชันเองว่าสูงป่ะสูงมันสูงและยาวกว่านั้น
แล้วอยากจะฝากบอกใครๆล่ะใครๆหรือเปล่าหรืออยากจะโปรโมทอะไรไหมครับ
โปรโมทเหรอครับ โปรโมทว่าฝรั่งเยอะมากนะครับ
ชอบเหรอ
ไม่ได้ชอบครับ
แอบดูฝรั่งแก
มีฟนอยู่แล้ว
แอบดูฝรั่งแกพาไปเลย
อ๋อไม่ได้ดูอะครับ ถ้าดูก็จะมองไม่เห็น
มันไม่
แค่นี้แหละไปแล้วได้โอเค
มันมันเนี้ย
มีอะไรอยากจะพูดอะไรอีกเปล่า
ปล่อยปล่อย
มาแล้วมาแล้ว
ทำไรอะทำไรอะ
เล่นของอะไรของมันหนึ่งไม่รู้แล้ว
แต่งรูปอยู่
ไหนไหนดูรูปหน่อย
ไปมันไปเลยพวกไอ้แชมป์ที่อยู่ข้างบนอยู่นะ มันเหมือนมันรีบอะบอกว่าเฮ้ยเน่ง
โอเค
เดินลง
bye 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 กล้องหน่อยเลย
ร่มก็มีไอ้แชมป์อยู่ตรงร่มแล้วมันก็อยู่
ความรู้สึกอะไร
ที่มาทริปนี้
สนุกนะ แต่เหนื่อย
ตอเหล
ตอนแหลเหรอ หนีเลย
ตอบมาดาราเลยสนุกนะ
โอ้ยหน้าบาน
แล้วไงต่อไงต่อไงต่อ
ก็ ก็ดีอ่ะ อยากมาอีก
แล้วไงต่อ
ไม่แล้วไงละ คิดไม่ออกเหนื่อย
เหนื่อย
พอละ
โปรโมทตัวเองไงโปรโมทตัวเองอะ
โปรโมทยังไงอ่ะ
แล้วแต่
ไม่เอาคิดไม่ออกละ จะแต่งรูปหนี